สวัสดีครับวันนี้อยู่กับที่ช่อง PT Bamboo Channel นะครับวันนี้พามาดูไผ่ โดนไฟไหม้นะครับ ไหม้ทั้ง สูงเลย ไฟน่าจะสูงพอสมควร อันนี้พามาชมนะครับมันโดนไฟไหม้ซะแล้วครับก็คืออยากจะมาถ่าย เตือนกันไว้ครับท่านใดที่มีสวนไผ่ครับก็คือช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับก็อยากจะให้ระมัดระวังนิดนึงพอดีกอนี้โดนไฟไหม้ไปก่อนแล้วครับ ก็คือเสียดายมากครับลำนี้ก็น่าจะมีขนาด ประมาณ3นิ้ว4นิ้วได้ครับลำของกอนี้ ก็มีขนาดใหญ่พอสมควรแต่ว่า พอดีจุดไฟแล้วทีนี้เผาเศษขยะ นิดนึงแล้วทีมันลาม ครับแต่ก็ลามในสวนของเรานะครับไม่ได้ลามไปที่ไหนนะครับก็ลามหมดเลยแถวนี้ โดนไปหนึ่งกอ นี่ก็เป็น ช่วงหน้าแล้งนะครับไฟ ก็เกิดขึ้นได้ครับก็อยากจะให้ระมัดระวังกันนิดนึงครับอันนี้เป็นไผ่ซางหม่นนะครับที่โดนไหม้ไป อันนี้โดนเผาสักครึ่งเลย คือจะอธิบายว่าไผ่กอไผ่ที่โดนไฟไหม้นั้น คือไม่แนะนำอย่างมากนะครับส่วนไหนที่โดนไฟไหม้เข้า ในสวนไผ่ของเรานะครับก็หน่อที่อยู่ใต้โคนมันนะครับก็คือ ที่จะแทงหน่อใหม่ประจำปีนะครับ มันก็จะโดนไหม้ไปด้วยพวกนี้ก็น่าเสียดายอย่างมากก่อนนั้นก็จะฝ่อไปเลยหน่อก็จะไม่แทงนะครับประจำปีนั้นแต่ว่ามันก็สามารถที่จะฟื้นขึ้นมาได้นะครับในอนาคต นี่ก็เป็น กอตัวอย่างนะครับคือพอดีว่าผมก็เห็นหลายกอละ บางส่วนนะครับที่โดนไหม้กันไป ก็คือหน่อก็จะแทงช้าถัดในช่วงฤดูกาลถัดไปก็คือกอนั้นก็จะฝ่อไป คือจะไม่สวย ก็คืออยากจะ ให้ระมัดระวังนะครับในการปลูกไผ่คือเรื่องไฟป่านี่ก็คือเป็นสิ่งที่ควรระมัดระวังกันอย่างยิ่งนะครับ อันนี้เป็นการจุดกันเองนะครับนี่ไม่ได้ ไฟป่าแต่อย่างใด แต่วิธีการกันแนวไฟป่า ก็คือต้องทำ แนวกันไฟครับก็คือต้อง ทำเป็นเวลาปลูกก็ปลูกแบบเว้นถนนไว้ เว้นถนนไว้ข้างๆสวนนะครับก็สามารถกันได้ครับ ถ้ามีไฟมาจากสวนอื่นนะครับ แต่นี่ของผมคือจากสวนตัวเองครับเผากันเองครับก็คือ พาลามกันไปถึงกอไผ่นะครับ ก่อนนี้ก็โดนเผาไปเรียบร้อยครับ อันนี้เป็นไผ่กิมซุงครับน่าสงสารจริงๆอันนี้ไม่น่าฟื้นแล้วครับ สภาพนี้ไม่น่าฟื้นแล้วนะครับ แต่ไอ้นู้นน่าจะฟื้นครับ โอเคครับวันนี้ก็พากันมาชม กันเพียงเท่านี้นะครับก็คือ จะมาถ่าย เป็นบทเรียนเล็กๆน้อยๆนะครับ ไฟ ต้องระวังกันอย่างดีนะครับเกี่ยวกับไผ่ครับ แต่ก็ไม่ถึงกับตายหรอกครับถ้ามันอารมณ์ประมาณว่าไฟผ่านอะไรเนี่ย มันตายค่อนข้างจะยากครับไผ่พวกนี้ มันก็จะแตกหน่อใหม่เรื่อยๆนะครับ อันนี้พามาชม โดนไหม้ไป2กอ ตัวกอนี้ครับกอนี้ยังเขียวเลย กอนี้เป็นไผ่กิมซุงครับ โอเคครับวันนี้ก็ พามาชมกันเพียงเท่านี้ครับก็ท่านใดชื่นชอบคลิปแนวไผ่อย่างนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่าใครเกิดประสบการณ์แบบนี้กันบ้างครับ ก็จะไป ตอบทุกคอมเมนต์เลยครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ